สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirls Tarot นะคะวันนี้ก็อยู่กับเค้กเช่นเคยแล้วก็คลิป Pick a Card นะคะ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยเค้กจะให้ไพ่บอกเนาะเหมือนกับไพ่อยากบอกอยากเตือนอะไรคุณในตอนนี้นะคะ ประมาณช่วงเวลาประมาณแบบ 8 วันนี้ภายใน 8 วันอยากเตือนอะไรคุณนะคะ แล้วก็ให้คุณสามารถตั้งคำถามเองได้ 1 ข้อ โดยที่เค้กจะเปิดไพ่คำตอบตัวนี้ให้นะคะ แล้วก็ มีการ์ด4ใบให้เลือกเลือกจาก intuition หรือว่าเลือกจากสัญชาตญาณของตัวเอง กองที่ 1 2 3 4 เลือกได้เลยค่ะ อยากเลือกกองไหนก็ลองจิ้มดูนะ โอเคไหมไพ่อยากบอกอยากจะเตือนอะไรภายใน 8 วันเริ่มเลยกับเพื่อนที่เลือกกองที่ 1 นะคะ แล้วก็อย่าลืมตั้งคำถามในใจนะ เคสจะเปิดไพ่คำตอบให้นะคะ ตั้งได้ 1 คำถามนะคะ โอเคไพ่อยากบอกอยากเตือนอะไรคนที่เลือกกองที่ 1 นะคะ ไพ่อยากบอกว่าให้ระวังเรื่องของ สุขภาพนะคะ โดยเฉพาะไหล่พวกออฟฟิศซินโดรมอะค่ะ ไหล่กระดูกนะคะ ไหล่กระดูกกล้ามเนื้อนะคะ 3 อย่างนี้นะคะ ต้องระมัดระวัง แล้วก็ไพ่บอกว่าอย่าขี้เกียจเยอะนะคะ ให้ระวังเรื่องของการแบบผัดวันประกันพรุ่งอะ แบบเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยทำแล้วกัน พรุ่งนี้ค่อยทำอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ให้ระวังไว้ มันอาจจะเกิดปัญหาตามมาได้ นะคะ โอเค คราวนี้คิดขอดูคำตอบของคำถามคุณหน่อย คุณตั้งคำถามยัง มาดูคำตอบกันนะ คำตอบคือโอกาส ให้มองว่ามันเป็นโอกาส เป็นสิ่งที่วิ่งเข้าหาคุณ เป็นสิ่งดีๆที่วิ่งเข้ามาเป็นทั้งโอกาสเรื่องความรัก แล้วก็การเงิน การงานนะคะ โซเชียลมีเดีย อะไรประมาณนี้ หรือโอกาสในเรื่องคนก็เป็นไปได้นะคะ เป็นเรื่องของโอกาส แต่ว่าคุณตั้งคำถามอะไรไว้ คำตอบคือโอกาสนะคะ โอเค อ่ะ ไปต่อกับเพื่อนที่เลือกกองที่2นะคะ มาดูกันว่าไพ่อยากบอกอยากจะเตือนอะไรกับคุณภายใน 8 วันนี้นะคะ เรื่องที่ไพ่อยากบอกอยากเตือนก็คือ ภายใน 8 วันนี้อาจจะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือ ดังนั้นก็ให้ความช่วยเหลือเขาได้นะคะ เพราะว่าในอนาคตอ่ะ เขาเองอ่ะก็จะให้กลับเช่นเดียวกัน นะคะ แล้วก็ภายในประมาณ 8 วันนี้เนี่ย สิ่งที่ไพ่อยากบอกคือตัวคุณน่ะ นอกจากจะมีคนมาขอความช่วยเหลือแล้ว ตัวคุณอาจจะได้รับความช่วยเหลือ ได้รับคำเชิญหรืออะไรดีๆ ที่มันเป็นการสนับสนุนหรือว่าเป็นคำเชิญหรือการช่วยเหลือค่ะ ที่เกี่ยวข้องกับงานโดยตรง ซึ่งงานนี้ไม่ใช่งานฟรี เป็นงานที่มีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย นะคะ แต่เป็นเรื่องราวดีๆนะ เพราะผู้หญิงในภาพนี้ยิ้มนะคะ ไม่ว่าคุณจะต้องช่วยเขาหรือมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยคุณก็ตาม มันจะกลายเป็นเรื่องดีข่าวดีในอนาคตนะคะ อ่ะ ตั้งคำถามไว้ยัง ตั้งคำถามไว้นะ มาดูกันว่าคำตอบของคำถามที่คุณตั้งอยู่ในใจตอนนี้เนี่ย คำตอบของคำถามคือ สัญญาณ ให้คุณรอสัญญาณ นะคะ รอสัญญาณหรือว่าเป็นสัญญาณที่กำลังบอกคุณอยู่อะไรอย่างเงี้ย คำตอบคือสัญญาณนะคะ โอเค ไปต่อกับเพื่อนที่เลือกกองที่3นะคะ มาดูกันว่าสิ่งที่ไพ่อยากบอกอยากเตือนคุณภายใน 8 วันนี้คือเรื่องอะไรคะ ไพ่อยากบอกให้คุณรู้ว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลง บางคนเนี่ยเปลี่ยนแปลงกะทันหัน นะคะ เปลี่ยนแบบหน้ามือหลังมือเลย เปลี่ยนแล้วจะไม่มีทางกลับมาเป็นเหมือนเดิมอีก เค้กไม่รู้ว่าเรื่องอะไร อาจจะเป็นเรื่องงานเรื่องสุขภาพ เรื่องคนรัก เรื่องอะไรก็ได้หมด แต่มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นภายใน 8 วันนี้ สิ่งที่ไพ่อยากให้คุณรับรู้ไว้นะคะ การจบเพื่อเริ่มต้นใหม่เป็นเรื่องที่ดี ทุกๆการเปลี่ยนแปลงดีเสมอแหละจริงๆ แล้วก็สิ่งที่ต้องมีเลยคือสติปัญญา และดูแลสุขภาพให้แข็งแรงไว้นะคะ ทั้งกายและใจเข้มแข็งแข็งแรงนะคะ ไม่ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้น ไม่ว่าชีวิตมันจะเปลี่ยนแปลงไปทางไหนหรือเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไร คุณจะสู้กับมันได้ โอเคไหม ประมาณนี้นะคะ ตั้งคำถามมาหรือยัง มาดูคำตอบกัน คำตอบของคนที่ตั้งคำถามในกองที่3นะคะ คำตอบคือ วางแผน ให้วางแผนไว้ คิดทบทวนให้ดี วางแผนให้ดี นะคะ แล้วทุกอย่างจะดีเองเนาะ โอเค ไปต่อกันเพื่อที่เลือกกองสุดท้ายนะคะ มาดูกันว่าคนที่เลือกกองนี้ ไพ่อยากจะบอกอยากจะเตือนอะไรคุณคะภายใน8วันนี้เนาะ อ๋อ <laughs> คุณจะ เค้กขอมองว่าไพ่อยากบอกคุณว่าคุณจะได้รับความรัก นะคะ อาจจะเป็นความรักจากคนรัก คนที่คุณแอบรักแอบชอบ ได้รับความรักหรือว่าข่าวดีอะไรบางอย่างที่มัน fulfill หัวใจ ทำให้ใจฟูเติมเต็มหัวใจของคุณ นะคะ แล้วก็ เอาจริงๆนะเค้กไม่ได้เลือกไพ่นะ เค้กสับไพ่แล้วก็วาง ดังนั้นคนที่เลือกกล่องนี้โชคดีมากๆเลยนะคะ จะมีโชคดีมากๆเกิดขึ้นภายใน8วันนี้ อะไรที่คุณรอคอยอะไรที่มันดีต่อหัวใจคุณทำให้คุณมีความสุขมากๆค่ะ มันจะเกิดขึ้นภายใน8วันนี้ นะคะ โอเค ตั้งคำถามไว้หรือยัง มาดูคำตอบกัน คำตอบของคนที่เลือกกองสุดท้ายนี้นะคะ มาดูกันว่าคำตอบของคำถามที่คุณตั้งไว้ คำตอบคืออะไร อ่ะ เริ่มเลยนะ จึ๊บ หนีไป <laughs> คืออะไร คำตอบคือหนีไปนะคะ ไม่ว่าคำถามคุณจะเป็นอะไรนะคะ อย่าบอกนะ เฮ้ย มีคนมาสารภาพรัก ให้หนีไปอย่างเงี้ยนะ <laughs> ระยะยาว อ่ะ ก็ ลองดูนะคะ แอบส่องไงว่า เอ๊ะ หนีไปคืออะไร หนีไปก็คือระยะยาว ความหมายคือยังไงไม่รู้ ขึ้นอยู่กับคำถามของคุณ นะคะ โอเค ขอบคุณมากๆที่เข้ามาฟัง เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ